โอ้โหหลังนี้มีมันเอาแล้วบ่เนาะพี่น้องคือติ่งนวมๆโอ้เอาอีหลีครับพี่น้อง โอ้คือห้องน้ำไม่ลาบหน่อยนี่เนาะเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว โอ้โถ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  สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอนครับ พ่อน้อยเอามายามเบ็ดทีละได้ครับรอบค่ำครับนี่เมื่อเช้านี่ไม่ได้จักโตครับป่าเบ็ด ก็เลย ล้างที่มันร้อนว่าเราเอา หาเขียดลังสาไปเสียบแทนครับ เขียดจะหน้าเขียดลังสาแล้วครับพี่น้อง พอได้ยามมืออื่นเช้าครับ โอ้ฝนก็ตกบัดมือครับมันนี้มีแห้งแล้วครับ ออกมาคนเดียวครับมันนี้ก็ได้ ถ้าไปลุ้นนำกันด้วยครับพี่น้อง มันก็ได้เขียดสองตัวครับและจะเสียบ มองเลยปูตายครับพี่น้อง หลังนี้เป็นอะไรเนาะ ได้แนวสูนแนวกินนะต้อง กระปูก็ขึ้นไปง่อยอยู่คือผักบุ้งเนี่ยนั่นเนาะพี่น้อง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มืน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  มันตายแห้งแล้วบ่เนาะกระปู มันไปง่อยอยู่ถึงคือผักบุ้ง โอ้มันตายแล้วพี่น้อง ตายเน่าแล้ว เดี๋ยวพ่อน้อยเสียบเหยื่อไว้กันเด้อครับ พอได้รุ่นมืออื่นเช้าครับ ตื่นมายังมาเช้าไม่ได้แนวยามคือมียาคักไปเลยครับพี่น้องก็ซื้อไว้พอได้อยู่ได้กินครับ ครับเสียบเหยื่อไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับเกาะขามันครับพี่น้อง ให้มันดีดเจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่างนี้แหละครับ พอได้รุ่นได้ยามยามเมื่อเช้าครับ รุ่นหลังต่อไปนะครับบางยาคูบเขียดหลังซาพอได้ไปเกาะครับ โอ้โหหลังนี้มีมันเอาแล้วบ่เนาะพี่น้องคือติ่งนวมๆ พาพี่น้องลงไปเบิ่งเคอๆก่อนเด้อครับ อันนี้เจอเบ็ดรุ่นน้อยนำครับ 4-5 หลังโอ้เอาอีหลีครับพี่น้อง โอ้คือห้องน้ำไม่ลาบหน่อยนี่เนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง ปลาคอพองามๆนี่นะครับ เดี๋ยวถอนคันเบ็ดก่อน โอ้ก่อน้ำไม่ยลาบ โอ้ย ยุงกับพ่อยุงพี่น้องเลย เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ดุยดุยดุยละ โอ้โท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  โอ้โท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  เอาหลุดออกมาแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย อึ๊บ ขึ้นฝั่งได้แล้วครับบัดนี้ นั่นตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ถือเบ็ดน้อยครับ เบ็ดใหญ่มีทันถือครับ มันมาถึงหลังคูครับ โอ้ เมื่อคืนนี้มีได้จักตัวครับ เมื่อคืน มาได้ยามกลางเย็น ปลาค่อกินเหยื่อปูยามเย็นตัวนี่ ยามคืนก็กินอยู่ดอกวะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาถือยามกลางเย็น เดี๋ยวพ่อน้อยปลดห่อถุงก็ได้ครับบาดนี้ หาจับเขียดไปเสิร์ฟเบ็ดนำกันเด้อครับพี่น้องบาดนี้ หลังเลิกปูมันตายมันร่อนก็เลยเอาเขียดนี่แหละครับ เสียบแทน เห็นแล้วพี่น้องเขียดมื้น มีได้เขียดลังซากับเขียดมื้นนี่แหละ ฮุบได้บ่นอน โอ้โห ไปละ เนี่ย พอได้เหยื่อเบ็ดครับ ว่าแต่แม่นเขียดกินหมดละครับพี่น้อง หาเขียดเสิร์ฟเบ็ดก็ได้แล้วล่ะครับนี่ ประมาณ 10 กว่าตัวอยู่แล้วครับนี่ หาหลังเริ่มมันร้อนก็แล้วได้ถ่ายเสิร์ฟครับ ไปลุ้นเบ็ดนำกันเด้อครับบาดนี้ เมื่อเช้านี่มีได้กู้เลย เป็นอะไรเนาะ แหนงไม้ไผ่นี่ หลังนี้ก็เลยมีคือดอกครับ กะปูยังตีงอมๆอยู่ เอา เพิ่นอยู่นี่ละ ไว้ถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง ถ้าไปลุ้นต่อไปเด้อครับ แถวนี้ก็แถวก้านปลากับลูกเขยแหละครับพี่น้อง โอ้ บัดนี้น้ำเฮิ่นหลาย น้ำเฮิ่นนามันซึมลงมาเรื่อยๆครับ หลายเฮิ่นหลายเฮิ่นฮอดทิวป่าแล้วครับ เป็นตามาก้านปลาอีกตัวนี่ ปลากาเฮิ่นดีแท้เด้ครับ ตามฝั่ง แต่ว่ามันซับมีจะค่อยถืกไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อเราออกมาก้านใหม่อยู่นะครับ เป็นตาได้อยู่ น้ำสีใสๆอยู่ครับ ส่งคืออยู่ หลังนี้ก็ละมีคือดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกะปูยังง่อยทงมงคือเก่าอยู่ แม่นบ่ล่ะ เบิ่งกันให้มันตาย ถ้ามันตายก็ได้เปลี่ยนเขียดหลังซาเขียดจะหน้าเสือครับพี่น้อง อ๋อ ไปเกาะหญ้าเกาะยุงมา เดี๋ยวพ่อน้อยเอาหญ้าออกก่อน ยามมาหลายหลังแล้วเด้ครับพี่น้อง มีท่านเห็นอีกจักโตอยู่ครับ เป็น 10 กว่าหลังแล้วครับ หลังนี้ก็ละมีคือแล้ว แต่ลงไปเบิ่งเหยื่อก่อนครับ คันเหยื่อตายพ่อน้อยก็แล้ว เอาเขียดหลังซาเปลี่ยนไว้ครับ เพราะว่าปูตายแล้วปลามีกินครับพี่น้อง นี่แหละครับ เสือแหนงไม้ไผ่ไว้นี่นะ โอ้ ตายอีหลีกะปู ตายแล้วครับพี่น้อง ถ้าได้เปลี่ยนเหยื่อใหม่กันเด้อครับบาดนี้ ว่ามันฝนละเอานักปัญญาแล้วนี่เนาะ พ่อน้อยแล้วว่าเราได้การกบอยู่เมื่อแรงว่าฝนปัญญาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเบ็ดกันเด้อครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับบาดนี้ ฝนตกพอดีถนนมื่นครับ พอดีคูหนองมื่น ได้คอยหยองย่างเอาครับพี่น้อง มองนี่เป็นอะไรเนาะ อันนี้เสือมองเก่ามองที่ได้ปลาค่อใหญ่กับแม่ปางละครับ ทางลงสีสันๆจังหน่อย หามันมีตัวใหม่มาเฮิรนท่านี้อีกสะเนาะ เนี่ยตายให้ยังเนาะเนี่ย โอ้ อะไรยังอยู่ด้วยปูตัวนี้ เงินง่อยหญ้าเซยอยู่ เบิ่งกันเด้อ มันติงบ่ครับพี่น้อง โอ้ ยังอยู่ตัวนี้ เอา อยู่ก้านหญ้านี่ละ คันมีได้แนวง่อยผัดจะตายครับ ปูก็ได้ ต้องให้มีหญ้ามาง่อยจักหน่อยนึงครับ เวลาปลามันเหลียวเห็นมันก็ละติงเองดอกกระปู พอกระปูติงปลามันก็ละมาสวบกึบโลดครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปเด้อครับ หลังนี้สงสัยกระปูตายครับพี่น้อง มีติง นี่เลยเบิ่งก่อนเด้อครับ ตายก็แล้วได้เอาเขตหลังสาเป็น ยังอยู่ตัวละ โอ้ พ่อน้อยเลยนึกว่ามันตายแล้ว ยังอยู่ครับ มันมีได้หญ้าง่อย เอาไปง่อยแดงๆเลยดึงมาเสือกกหญ้าไว้ครับพี่น้อง ไปลุ้นหลังหน้าครับบาดนี้ มีถืกครับพี่น้อง มาฮอดอันมองอันสะพานคนเบิดนี่แหละครับ พ่อน้อยว่าละไกลไปเบิ่งอันโต่งอีกก่อนครับ ห่างไว้เมื่อเช้านี่หามันได้แนวถืกสนอ ฝนรินย้อยหาปลาลงครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง มืดขนาดใดครับ ความจริงก็มีทันได้ค่ำก็ดอได้ครับ มีแต่ขี้ฟ้าไหลย้อยๆ จักละตกมีตกครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่เลาะเคยเถียงนาลุงรถนี่แหละครับ อ่ะ บัดนี้เราไปยามโต่งเด้อครับพี่น้อง ถ้าไปลุ้นนำกันนำเดียวครับว่ามันละถืกให้มีถืก แต่ฝนมันมีแฮงครับ ถ้าฝนแห้งแต่พ่อน้อยก็คิดว่าละได้การอยู่ ปลาเป็นตะลงอยู่ แต่ว่ามันฝนมันมีส่งเฮอครับ โอ้ ว่ามันจะ 6 โมงแลงมีแม่นเด้ วางพ่อน้อยเอามาก็บ่าย 3 แต่มันทำมืด เพิ่งยามมาไม่ทันได้พอ 30 นาทีอยู่นะ แล้วเบิ่งบรรยากาศเพราะว่ามัน 6 โมงกว่าละ ถ้าไปลุ้นโต่งเด้อครับ เสือโต่งเสือใส่ไว้หั่นล่ะครับ มาฮอดแล้วเด้อครับพี่น้องบาดนี้ พี้ละครับ น้ำหนองกุดกว้างมันไหลออกพี้ละครับ เวลามันเต็มหนองแล้วมันก็สอด โอ้ ปลาแล่น ปลาแล่นคืนครับพี่น้อง เห็นแต่น้ำเพิงวับวับ โอ้ย มีลงไปถือโต่งคือพ่อน้อยบ่ ถ้าไปลุ้นนำกันเด้อครับ ปลามันลงมาซ้อน้ำไหลซื่อบ่นี่ ถ้ามันฝนเสียงแฮงส่งเฮือจักหน่อย โอ้ มันได้การเลยครับ แล่นคืนบางอย่าง เห็นแต่น้ำเพิงวาบๆ ขึ้นไป แต่ก็มีมันปลาใหญ่ดอกครับ ปลาค่อน้อยส่ำด้ามมีดด้ามพร้านี่แหละครับ พองามๆ นี่แหละ นี่แหละครับ ไหลลงไปนี่ละ พ่อน้อยก็ละไปยกเบิ่งซะก่อน คันมีได้แนวถือก็ละมียามเด้ครับ ก็ละเซอไว้นี่ฮอดมื้ออื่นเช้ายังละยามครับ ถ้ายามมื้ออื่นเช้าเทื่อเดียว คือบ่น้อพี่น้อง เบิ่งก้นโต่งคือมีค่อยติง คือมีเป็นตาได้แนวถือแท้ละ ฮะ ยกพิสูจน์เบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อ ปลาซิวก็คือยังละมีแล่นมัน คันมันถือนี่ห้อยมาคือส่ำนี้นี่ โอ้ พาโต่งติงบึบบับบึบบับแท้เด้ครับ นี่เงียบๆ โอ้ ย่านมีคืออยู่แล้วครับพี่น้อง มันมีดินมีดองครับ แล้วมียกมันนะครับ แล้วมียามมันไว้ส่ำนี้ละ ไว้ถ้ายามมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นตะลงดีขนาดได้ปลา มันนะคือมีทันลงครับพี่น้อง นะ เป็นหอมลงมาอย่างงามเลย พ่อน้อยก็มาดักพาแยงไว้นี่แหละครับ จะฮ้องว่าพาแยงก็ได้ ว่าโต่งก็ได้ครับ แต่ก่อนก็ใช้ใส่ที่ผู้เฒ่าเพิ่นสานแล้วมาเซอ แต่ว่าคู่มื้อก็แบบสบายๆ ก็เพิ่นหยิบอันเป็นพาแยงคือโต่งคือใส่นะไว้ขายที่ร้านก็เลยซื้อมาเซอ พอได้อยู่ได้กินนะครับ อยู่ร้านลุงเหรียญล่ะครับ มื้ออื่นเช้าพุ้นละครับ ยังมาลุ้นนำกันใหม่เด้อจุดนี้ครับ กลับมาฮอดหนองกุดกว้างคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอา ถ้าไปลุ้นเบ็ดอีกเด้อครับ โอ้ย แล้วได้ตัวเดียวดีบ่มื้อนี้ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ครับ เพราะมันยังอยู่ 11 12 หลางอยู่นะครับพี่น้อง พอได้ลุ้นอยู่ละ ทางลงก็จะหกจักหน่อยนะครับ แถวทิวป่ายูคาข้างคูหนองนี่แหละ เลยเนาะหลังนี่ โอ้หลังนี้ก็มีร่อนดอกครับพี่น้องปูยังไตแงมๆอยู่ ไว้นี่ละไว้รุ่นมืออื่นเช้าครับ หามันตูมเพื่อมืออื่น เอาฝนมาอีกแล้วว่ามันฝนละมีตก โอ้ มีแม่นล่ะมัน จดน้ำอยู่ต้นอยู่ขา พอน้อยเลยนึกว่าฝนเสย ตายให้มีตายแล้ว โอ้ยังอยู่ด้วยยังติงอยู่ครับพี่น้อง นึกว่ากระปูตาย หลังนี้เป็นอะไรเนาะ ปลาหลายอยู่เด้ครับพี่น้องแต่มันกินเป็นมื้อบางมื้อก็มีกินครับบางมื้อก็กิน เสือเบ็ด บางมื้อก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับบางมื้อก็โอ้แทบเราไม่ได้ปน เป็นมื้ออยู่ครับ มืดแล้วบ้านพี่น้อง ค่ำลงค่ำลงละ แต่ว่าประมาณ4 โมงกว่านี่แหละคือ แต่ว่าบรรยากาศมันมืดครับพี่น้อง หลังนี้เยอะร้อนบ่ โอ้มีร้อนนะกระปูมันไต่ไปทางหน้าพุ่น ไต่ไปขึ้นพักบุงเสยโอ้เราได้หาไม้มากวาดออกแล้วพี่น้อง รุ่นนี้ป่ามีเห็นแล้วพุ่นนะ พอดีได้ไม้ลักดังที่ไม่แต่คราวนั้นได้กาดเลย ไปดึงไปจองขึ้นพุ่นเสย เนี่ย มืดจังไหนครับพี่น้อง นี่หญ้าเฮืองอยนี่เด้นี่ ไปง่อยพุ่นปลามีเห็นแหละ พ่อน้อยก็เสือแบบนี้แหละครับเสือเนี่ยกระปู แต่กันช่วงน้ำมีหลายกันน้ำนี่ก็พ่อน้อยก็กวาดพื้นออกเก่งๆให้มันไต่อยู่พื้นจะดีกว่าครับเสื้อลอยนี่มีจะกระดอดอกครับ ส่วนเฮาเสื้อถึงพื้นมีได้ให้มันไต่ตามพื้นดินจะถือดีกว่าครับ แต่ว่านี่น้ำมันโอ้ระดับเพลงแอวแล้วได้ครับอยู่จุดนี้ คงละกวาดมีได้ละ เอาไปรุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง หลังนี่ร้อนครับพี่น้องเลยเสียบเหยื่อไว้2 ตัวเลยครับ เขียดจะนา2 ตัวเลย ไว้นี่แหละครับ ถ้าเบิ่งว่าเหยื่อเขียดหลังซาเขียดจะนา กับเหยื่อปูเลยเนาะมันละกินดีก็เดียว อยู่เซิงเถียงนาลุงกิ้งนี่แหละ ตอนนี้เขตหลังเขตหลังสาครับถ้าได้หมายไว้ซะก่อน เรากอไผ่นะครับ คันถือหลังนี้แสดงว่าถือเขตหลังสาครับพี่น้อง ไปรุ่นต่อครับ เหลืออยู่2-3หลังครับพี่น้อง โอ้ย ถือตัวเดียวเท่านี้บ่มื้อนี้ หลังเลยก็มีติมซิบนี่ครับ นี่ปูตายบ่นี่พี่น้อง แต่ว่าทำเลเป็นตะถือดีแท้เด้ครับ ตายให้ยังนอกกับปูนี่ แต่ว่าอันนี้พ่อน้อยเสิร์ฟแบบเอาปูจุ่มน้ำครึ่งนึงครับ ครึ่งนึงก็พ้นน้ำ อาศัยว่ามันยังมีตาย แต่ว่าคันจมอยู่ระดับนี้ส่วนมากจะตายครับ แต่คันไต่อยู่พื้นผัดมีค่อยตายได้บัดนี้พี่น้อง ไปรุ่นหลังหน้าเด้อครับบัดนี้ ยังอยู่สองสามหลัง หลังนี้ก็สงสัยปูตายอยู่ครับพี่น้อง เราได้เปลี่ยนเหยื่อไว้แล้วนี่ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อหลังนี้แล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ ค่ำพอดี โอ้ นกเป็ดครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ครับพุ่นนะ ฝูงบักใหญ่เลย บินพะเนอะพะเนอะ นกเป็ดกำลังลงหาอยู่หากินครับ ตามหนองตามท่า หนองกุดกวาง หนองกุดกวางนี่อุดมสมบูรณ์เลยครับ มีถึงนกถึงปลาอยู่นี่แหละ ค่ำแล้วบาดนี้ พุ่นนะ ทางพุ้นกับนกเป็ดกำลังลงพุ่นนะ กลับเฮาบ้านเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ถ่ายเหยื่อหลังนี้ไว้แล้วก็กลับเฮาบ้านแล้วครับผม
มืดแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อน้อยกำลังมา
มาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ทางกันมายากๆ ฝนตกลิ้นมันละจืนจื้อ
พอเหลืออันนั้น
บ้านหนุนมืด
ได้เต้นปลาขยะขยะนำหมู่นั่น เท้า
เขียดลังสา
หางมมาเฉลอ
เสียบเสื้อเบ็ดมันเลยเหลือนี่ หลังเลยมันร้อน ปูมันตาย มันเพลิก็เลยเอานั่นเสื้อ เอาเขียดลังสาเสื้อ นี่เด้ครับผลงานแลงนี่ แล้วก็เกิดคิดเนี่ยเจอต่อ <laughs> ได้ปลาค่อตัวหนึ่งครับพี่น้อง ป่นกันแล้วพอได้เอาแลงแล้วครับ ได้เท่านี้แหละครับ ผลงานมื้อนี้
คุ้มอยู่ดอกเฒ่า
มื้อซื้อก็แต่มื้อแลงหวาน มื้อเช้านี่ไม่ได้จักตัว ไปยามอันอีกมื้อนี้รอบแลงได้ตัวหนึ่งครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุก
พอดีได้ป่น
เด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
ซุปใส่บักหมี่
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้มืดแล้ว ฝนตกหมดมื้อ
อันนี้ไว้ไปเสียบเหยื่อเก่าละ